สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เหมือนเดิมนะคะ บุญล้อมมาเลี้ยงวัว บรรยากาศวันนี้ ไม่มีแดดเลยค่ะ ตัวนี้ดื้อสุดค่ะ สุดหล่อ ไป ลง ลง ลงไปกินกับเขานู่น ไป เร็ว ไป ไป ถอย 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 นี่ ยังดื้ออีกเนาะ มึนแท้ มึนแท้เจ้า ไป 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 ลง ลงเร็วเร็วเร็ว ลงเลย บอกให้ลงยังมายืนแอคท่าอยู่ได้ ลง ลง ลงไป ลง ลง นี่เลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะ สบาย